เป็นสเก็ตบอร์ดไฟฟ้า off-road ที่โคตรคุ้มเลยครับผม สวัสดีครับผม Tah Dohchor นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับสเก็ตบอร์ดไฟฟ้า off-road นะครับ Ecomobl M ยี่สิบสี่ ตัวนี้เลยนะครับสเก็ตบอร์ดไฟฟ้า off-road นะครับแตกต่างจากสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าทั่วไปยังไงใช่ไหมครับ อย่างตัวนี้นะครับสเก็ตบอร์ดไฟฟ้า off-road นะครับแน่นอนว่าสิ่งแรกที่แตกต่างกันเลยนะครับก็คือการออกแบบนะครับรูปทรงต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่สเก็ตบอร์ดไฟฟ้า off-road ต้องมีนะครับคือการขับเคลื่อนแบบสี่ล้อนั่นเองนะครับก็อย่างเช่นเหมือนกับรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์เลยนะครับอย่างรถรถยนต์ก็จะเป็น โฟร์ wheel ใช่ไหมครับสเก็ตบอร์ดก็จะเป็น โฟร์ wheel เหมือนกันนะครับขับเคลื่อนแบบสี่ล้อนั่นเองนะครับหลักๆตรงนี้เลยนะครับจะเป็นจุดที่แตกต่างจากสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าทั่วไปนะครับและการใช้งานสเก็ตบอร์ดไฟฟ้า off-road นะครับก็แน่นอนนะครับตามชื่อเลยนะครับเราจะเน้นการใช้งานแนวลุยๆนั่นเองนะครับก็จะเหมาะกับสายลุยอย่างมากเลยนะครับในส่วนของสเปคนะครับ Ecomobl ยี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับในสเปคนะครับก็จะเป็นบอร์ดไฟฟ้า off-road นะครับที่ขับเคลื่อนแบบสี่ล้อนะครับด้วยระบบ Planetary Gear นั่นเองนะครับซึ่งการขับเคลื่อนแบบสี่ล้อเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลานะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้ขับแบบสี่ล้อหรือว่าสองล้อนะครับแล้วก็ยังเลือกได้อีกด้วยนะครับว่าจะเป็นสองล้อหน้าหรือสองล้อหลังนะครับซึ่งสามารถปรับได้นะครับในรีโมทเลยครับง่ายๆแค่นั้นเองนะครับส่วนสเปคนะครับ overall ต่างๆนะครับเราสามารถดูได้ตามเว็บไซต์เลยนะครับที่ทาง Ecomobl เขียนไว้ให้นะครับละเอียดยิบนะครับซึ่งรีวิวของผมเนี่ยจะมารีวิวนะครับไม่ได้เจาะลึกในสเปคมากนะครับแต่ว่าเราจะมารีวิวนะครับสิ่งที่ชอบสิ่งที่ไม่ชอบนะครับรวมไปถึง การ test การใช้งานนะครับว่าโอเคการใช้งานจริงเนี่ยตรงกับตามที่สเปคเขาเคลมไว้ไหมนะครับอย่างเช่นระยะทาง top speed นะครับแล้วก็อื่นๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ก่อนที่เราเข้ารีวิวนะครับต้องบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับผมก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากร้าน Pskate เช่นเคยนะครับก็คือร้าน Pskate เนี่ยเป็นร้านของคุณภูผานะครับก็จะเป็นร้านที่ผมใช้งานประจำนะครับซื้อบอร์ดไม่ว่าตัวไหนครับก็จะซื้อจากร้านคุณภูผานะครับหรือว่าร้าน Pskate นั่นเองนะครับก็ใครที่สนใจนะครับสามารถไปสอบถามทางเพจได้เลยนะครับก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมไม่ได้รับการว่าจ้างนะครับให้มาพูดหรือว่า ให้มาอวยนะครับบอร์ดตัวนี้ใดๆนะครับผมจะพูดนะครับจากความรู้สึกของผมเองล้วนๆนะครับมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับไม่มีการอวยจนเกินหน้าเกินตาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าบอร์ดตัวนี้นะครับก็เป็นบอร์ดที่ผมซื้อเองนะครับด้วยเงินตัวเองนะครับรีวิวเองใช้งานเองจริงๆด้วยนะครับก็จะมารีวิวให้กันฟังแบบ real ๆเลยนะครับ โอเคครับเรามาเข้าสู่การรีวิวกันเลยนะครับซึ่งสิ่งแรกที่ผมจะมารีวิวก็คือ first impression นะครับหรือว่าความประทับใจครั้งแรกหรือว่าความรู้สึกครั้งแรกนะครับเมื่อได้เห็นบอร์ดตัวนี้รู้สึกยังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับบอร์ดตัวนี้นะครับ มี <laughs> มีขนาดที่ใหญ่มากๆนะครับ ก็คือเห็นครั้งแรกก็ตกใจว่าเฮ้ยมันใหญ่มากๆเลยนะครับ ถ้าใส่ไปท้ายรถเก๋งนะครับ เรียกได้ว่าแบบเต็มเลยนะครับ คือความยาวนี่คือพอดีเลยนะครับ ก็แบบใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักก็หนักมากๆเช่นกันนะครับ น้ำหนักของบอร์ดตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลนะครับ ก็ลองคิดสภาพดูนะครับว่าหนักแค่ไหนนะครับสำหรับสเก็ตบอร์ดนะครับ ก็ถือว่าหนักมากๆเลยนะครับ และเมื่อได้ลองเอาเท้าขึ้นไปเหยียบบอร์ดตัวนี้นะครับ ก็อย่างแรกที่รู้สึกดีมากๆเลยก็คือ deck ของบอร์ดตัวนี้นะครับ คือเขาออกแบบมาได้ดีมากๆและผมชอบมากๆเลยคือ deck เนี่ยครับเขาจะมีการโค้งนะครับ โค้งรับเท้าคือการออกแบบของเขาเนี่ยจะมีคือถ้าบอร์ดทั่วไปคือมันจะแบนเรียบๆเลยใช่ไหมครับแต่ deck ตัวนี้นะครับ หรือว่าแผ่นบอร์ดของบอร์ดตัวนี้นะครับ จะมีการโค้งตรงปลาย ทั้งสองข้างนะครับ โค้งมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้เรานะครับควบคุมบอร์ดหรือว่าการตำแหน่งการวางเท้าเนี่ยเวลาเราเลี้ยวนะครับเอนตัวไปข้างหน้าหรือว่าเอนตัวไปข้างหลังเนี่ยมันจะสามารถทำได้ ง่ายแล้วก็ควบคุมได้ง่ายมากกว่าบอร์ดทั่วไปนั่นเองนะครับตรงนี้คือชอบมากๆเลยนะครับและเมื่อได้ลองเล่นคร่าวๆนะครับ ก็ได้ไปทำการเล่นในหมู่บ้านเล่นๆนะครับ วันแรกเนี่ยคือแบบสนุกมากๆนะครับ รู้สึกว่าใช้เวลาในการคุ้นชินกับบอร์ดตัวนี้เนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับแป๊บเดียวก็รู้สึกว่าคุ้นชินกับบอร์ดแล้วนะครับรู้สึกว่าเป็นบอร์ดที่เล่นง่ายมากๆนะครับแล้วก็ใช้ความคุ้นชินหรือว่าคุ้นเคยนะครับแป๊บเดียวไม่นานนะครับรับรองเล่นได้แบบปลอเลยแน่นอนนะครับ ส่วนอัตราการเร่งต่างๆนะครับผมก็ได้ไป test จริงๆจังนะครับ ซึ่งบอร์ดตัวนี้นะครับในรีโมทนะครับจะมีโหมดนะครับความเร็วแล้วก็เบรกนะครับอยู่ที่ สี่ โหมดด้วยกันนะครับเริ่มต้นที่ low mid high แล้วก็โหมด pro นั่นเองนะครับก็ทั้ง สอง โหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น speed mode หรือว่า brake mode นะครับก็จะมี สี่ โหมดด้วยกันนะครับก็ได้ไปลอง test ดูนะครับทั้ง สี่ โหมดเลยนะครับ ว่ารู้สึกยังไงนะครับ โอ้โหมด high จะเห็นว่า แรงมากๆนะครับ ออกตัวแรงนะครับ ส่วนเบรก middle กับโหมดกับ speed โหมด high เนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคทำงานด้วยกันได้นะครับ ออกตัวแรงนะครับ ส่วนเบรกก็รู้สึกว่าเบรกเอาอยู่แล้วก็ไม่กระชากไม่กระตุกอย่างนี้นะครับ รู้สึกว่าโอเคโหมดเนี้ยน่าจะเป็นโหมดที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวเราเรามาลองดู speed โหมดต่อไปครับคือโหมด pro นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าจะให้ผมสรุปนะครับ ผมจะสรุปเลยว่าอย่างส่วนตัวส่วนตัวผมเองนะครับ ผมจะชอบนะครับ speed mode นะครับอยู่ที่โหมด high นะครับส่วน brake mode จะอยู่ที่โหมด middle นะครับรู้สึกว่าเหมาะสมกับผมแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบมันเข้ากันได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็นโหมดแบบ high นะครับผมรู้สึกว่าโหมดเบรก high นะครับรู้สึกว่ามันเบรกเยอะไปหน่อยนะครับซึ่งไม่มีความจำเป็นที่เราต้องเบรกเยอะขนาดนั้นนะครับครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ test นะครับระบบเบรกนะครับในกรณีที่เราเนินลงเนินชันๆนะครับซึ่งเนินเนี้ยความชันน่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเลยนะครับมีความชันมากๆนะครับเลยเดี๋ยวลองลองดูนะครับว่าบอร์ดตัวนี้นะครับจะเบรกเอาอยู่ไหมนะครับซึ่งเบรกที่ผมจะลองใช้ก่อนนะครับคือเบรกโหมด pro นะครับว่าเอาอยู่หรือเปล่าถ้าโหมด pro เอาไม่อยู่นะครับโหมดอื่นนี้ไม่ต้องลุ้นเลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เฮ้ย สบายมาก นี่คือเนินชันมากๆเลยนะครับเนี่ยถ้าผมปล่อยเบรกนะครับดูนะถ้าผมปล่อยเบรกไปเป็นอย่างนี้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวลอง test ลงเนินกันอีกรอบนึงนะครับในโหมดเบรกแค่โหมด middle เท่านั้นเองนะครับว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับไป โอ้โห นี่ขนาดโหมดเบรก middle นะครับยังเอาอยู่แบบ สบายสบายมากเลยนี่ถ้าผมปล่อยเบรกได้ไหลเลยนะเห็นไหมนี่ผมปล่อยเบรกนะฮะ ถึงแม้ว่าจะลงทางชันๆยังไงเนี่ย เบรกนะครับอยู่ที่โหมด middle เนี่ยยังเอาอยู่เลยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าไม่มีไม่มีความจำเป็นที่จะใช้โหมด high นะครับไว้ผม เจอสถานที่ที่มันจำเป็นต้องใช้โหมด high จริงๆแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับแต่ถ้าเกิดใช้งานทั่วไปนะครับผมรู้สึกว่าโหมด middle เนี่ยพอเพียงแล้วนะครับสำหรับ speed โหมดอยู่ที่โหมด high นะครับหรือว่าโหมด pro นั่นเองก็คือ เบรกโหมดเนี่ย middle เนี่ยพอเพียงมากๆเลยนะครับและที่ชอบมากๆนะครับในการเบรกของบอร์ดตรงนี้นะคือระบบการเบรกของเขาเนี่ยออกแบบมาได้ดีนะครับหรือว่าทำงานได้ดีมากๆนะครับเพราะเวลาเรากดเบรกกระทันหันปุ๊บเนี่ย บอร์ดนะครับมันจะไม่เบรกกระทันหันทำให้เรากระชากอย่างนี้นะครับมันจะมีอาการหน่วงนิดๆนะครับทำให้เรามีเวลาในการตั้งหลักนะครับเพื่อจะรับแรงหน่วงนะครับเวลาเราเบรกเราจะได้ไม่ไม่กระชากหรือว่าแบบ กรณีบางคนมือใหม่นะครับหรือว่าเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ทำให้เราต้องเบรกกระทันหันเนี่ยอยู่แล้วมาด้วยความเร็วสูงเรากดเบรกปุ๊บแล้วบอร์ดมันหยุดปั๊บเลยเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราแบบหลุดออกจากบอร์ดได้ง่ายนะครับแต่ว่าบอร์ดตัวนี้นะครับพอเราเบรกปุ๊บเนี่ยมันจะมีการหน่วง อย่างนี้นะครับก็รู้สึกว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาการเบรกตรงนี้เลยแล้วก็ทั้งการออกตัวนะครับก็ทำได้ดีนะครับการเบรกนะครับก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าบอร์ดตัวนี้นะครับจะเป็นบอร์ดสเก็ตไฟฟ้า off-road นะครับแต่ว่าการใช้งานในถนนทั่วไปนะครับก็ทำงานได้ดีมากๆนะครับเราสามารถทำการ carving การองศาการเลี้ยวต่างๆคือทำงานได้ดีนะครับนุ่มนวลแล้วก็ควบคุมบอร์ดได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับบอร์ดตัวนี้นะครับจะให้สปริงนะครับมาสองชุดก็คือสีแดงนะครับที่ติดมากับบอร์ดนะครับแล้วก็สีเขียวนะครับที่เขาให้มาเพิ่มอีกหนึ่งชุดนั่นเองนะครับซึ่งสปริงสีแดงเนี่ยก็จะเป็นสปริงสปริงที่ติดมากับบอร์ดนะครับให้ความนุ่มระดับหนึ่งนะครับส่วนสปริงเขียวนะครับก็จะให้ความ แข็งมากขึ้นอีกนะครับใครที่ต้องการอยากให้บอร์ดนะมีความ stable หรือว่ามีความนิ่งมากขึ้นนะครับก็สามารถเปลี่ยนเป็นสปริงเขียวได้นะครับแต่อย่างผมเองนะครับน้ำหนักผมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบกิโลนะครับผมผมใช้สปริงแดงเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมาะผมแล้วนะครับเพราะว่าผมได้ลองเปลี่ยนเป็นสปริงเขียวดูแล้วนะครับแล้วรู้สึกว่าสปริงเขียวเนี่ยมันแข็งเกินไปสำหรับน้ำหนักน้ำสำหรับสำหรับน้ำหนักอย่างผมนะครับผมได้ลองเปลี่ยนสปริงเขียวแล้วการเลี้ยวนะครับองศาการเลี้ยวเนี่ยมันกว้างขึ้นมากๆเลยทำให้เราเลี้ยวเนี่ยเลี้ยวยากมากๆนะครับแต่แน่นอนนะครับ ว่าเมื่อเราใช้งานด้วยความเร็วสูงเนี่ยบอร์ดมีความนิ่งขึ้นเยอะกว่าสปริงแดงนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความ ชอบของแต่ละคนเลยนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับถ้าเกิดน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบนะครับก็สปริงแดงเนี่ยผมว่าพอแล้วนะครับสปริงเขียวเนี่ยน่าจะเหมาะกับไซส์ฝรั่งนะครับที่ที่ที่มีน้ำหนักเยอะหน่อยนะครับแปดสิบขึ้นไปเนี่ยผมว่าสปริงเขียวเนี่ยน่าจะเหมาะนะครับแต่อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับก็ชอบแบบไหนก็ลองเปลี่ยนดูได้เลยนะครับการเปลี่ยนก็ ไม่ยากมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับ และแน่นอนนะครับบอร์ดออฟโรดก็ต้องเป็นสายลุยอยู่แล้วใช่ไหมครับตามชื่อมันเลยนะครับส่วนใครที่ อยากรู้นะครับว่าเป็นบอร์ดออฟโรดเนี่ยเอาไปการการไปลุยกันไปใช้งานจริงๆเนี่ยมันใช้งานได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับผมสรุปให้ตรงนี้เลยนะครับว่าใช้งานได้ดีและคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับบอร์ดออฟโรดตัวนี้นะครับ คือถ้าเราศึกษานะครับหรือว่าเคยดูราคาสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าออฟโรดนะครับของค่ายดังๆหลายๆค่ายนะครับคือเริ่มต้นต่ำๆก็แบบแสนกว่าๆเอาเอาง่ายๆคือถ้าสรุปคือบอร์ดสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าที่เป็นออฟโรดนะครับเริ่มต้นนะครับขั้นต่ำที่แสนขึ้นไปทั้งนั้นนะครับแต่บอร์ดตัวนี้นะราคาต่ำกว่าหนึ่งแสนนะครับแล้วก็ให้สเปคมาจัดเต็มมากๆนะครับการใช้งานเนี่ยต้องบอกเลยว่า โคตรสนุกแล้วก็โคตรดีนะครับไม่มีอาการงอแงในการใช้งานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ขรุขระนะครับทางเนินทางชันทางหญ้าทางดินยังไงก็แล้วแต่นะครับลุยได้หมดเลยนะครับผมกล้า confirm เลยว่าลุยได้หมดเลยเพราะว่าผมเอาไปลุยมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นท่าแรงต่างนะครับบอร์ดตัวนี้ทำได้อย่างสบายมากๆนะครับก็ได้ไปลอง ก็ได้ไปลองทั้งนะครับทางขึ้นทางชันอะไรมาลองมาหมดแล้วนะครับก็ถ้าเกิดเห็นสภาพตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่านะครับบอร์ดตัวนี้นะครับผ่านประสบการณ์มาเยอะมากๆเลยนะครับก็ดูได้เลยนะครับสภาพนี่มันเยินระดับหนึ่งแล้วนะครับก็นั่นแหละครับเพราะว่าเอาไปลุยมาเพื่อจะเอามารีวิวให้ทุกคนเนี่ยนะครับรู้นะครับว่ามันลุยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็คุ้มค่ามากแค่ไหนนะครับคุ้มไหมที่จะซื้อนะครับบอกเลยสรุปตรงนี้เลยว่าคุ้มโคตรๆเลยนะครับและสำหรับใครนะครับที่ชอบลุยมากๆนะครับผมแนะนำเลยนะครับให้ติด foot binding นะครับหรือว่าที่รัดข้อเท้านั่นเองนะครับซึ่งในในกล่องนะครับก็จะมีมาให้เราหนึ่งชุดด้วยกันนะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับของที่แถมมาให้ในกล่องเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ใช้งานได้นะครับแต่รู้สึกว่ามันอาจจะยุ่งยากแล้วก็ไม่ค่อยถนัดสำหรับผมไปนะครับผมก็เลยได้สั่ง foot binding ใหม่นะครับก็ก็สั่งมาจากร้านเดิมเลยนะครับคือร้าน Pskate ร้านเดิมผมสั่งอยู่ร้านเดียวนะครับไม่เคยซื้อร้านอื่นเลยนะครับ ก็ได้สั่งมาแล้วก็มาติดตั้งใหม่นะครับการการติดตั้ง foot binding เนี่ยก็จะ มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งซึ่งปัญหาของผมเองเลยนะครับที่ผมที่ผมเลือกที่จะติด foot binding นี่ก็เพราะว่าเวลาเราเล่นนะครับสเก็ตบอร์ดไฟฟ้า off-road หรือว่าบอร์ดทั่วไปกันอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วเราไปลุยที่มันลุยมากๆนะครับมีโอกาสสูงมากเลยที่เท้าเรานะครับจะหลุดออกจากบอร์ดเพราะฉะนั้นการติด foot binding ก็จะช่วยล็อกข้อเท้าเรานะครับไม่ให้เราหลุดออกไปจากบอร์ดนั่นเองนะครับก็ ก็ดีขึ้นนะครับสำหรับผมเองนะครับแต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนด้วยนะครับบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ชอบติด foot binding กันเพราะว่าไม่ถนัด ไม่ถนัดนะครับแต่อย่างผมเองผมติดแล้วโอเคผมรู้สึกว่าผมถนัดขึ้นผมมีความมั่นใจในการเล่นขึ้นนะครับก็แนะนำให้ไปลองดูนะครับว่าลองติดดูก็ได้นะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าบอร์ดตัวนี้นะครับทางโรงงานไม่ได้เจาะรูมาให้เราสำหรับการติด foot binding นะครับเราต้องเจาะเองนะครับทุกขั้นตอนเลยนะครับซึ่งการเจาะเองก็จะมีข้อดีข้อเสียเหมือนกันข้อเสียก็คือมันยุ่งยากนะครับส่วนข้อดีก็คือนะครับด้วยความที่แต่ละคนนะครับมีตำแหน่งการวางเท้าที่ถนัดนะครับไม่เหมือนกันนะครับการที่เราเจาะเองนะครับเราจะได้เลือกจุดที่เราถนัดมากที่สุดนะครับแล้วก็เหมาะสมกับตัวเราเองที่สุดนั่นเองนะครับอย่างผมเองนะครับก็เจาะไปรอบแรกนะครับก็รู้สึกว่าพอเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับรู้สึกว่าไม่ถนัดนะครับก็จำเป็นต้องมาเจาะหาจุดที่มันถนัดขึ้นนะครับก็อันนี้ก็ต้องหากันเอาเองนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยถนัดจุดไหนนะครับก็จะเป็นข้อดีข้อเสียกันไปนะครับซึ่งการติดตั้งการเจาะต่างๆก็ยุ่งยากพอสมควรเลยนะครับอันนี้ต้องต้องมีประสบการณ์นิดนึงนะครับหรือถ้าใครไม่มีอย่างผมเนี่ยผมไม่มีเลยนะครับก็มั่วๆเอาเลยนะครับก็แต่ก็ ก็ได้นะครับก็ใช้ได้นั่นเองนะครับแต่ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ได้หมายความว่าการติด foot binding เนี่ยติดปุ๊บเราจะเล่นเก่งหรือว่าเล่นดีขึ้นนะครับมันขึ้นอยู่กับความถนัดและความต้องการของแต่ละคนเลยนะครับโอเคครับต่อมาผมจะมา test นะครับว่าระยะทางแล้วก็ความเร็วนะครับหรือว่าอื่นๆนะครับที่ทางเขาเคลมมาว่าเนี่ยไปได้ไกลแค่นี้วิ่งได้เร็วแค่นี้ทำได้จริงหรือเปล่านะครับผมก็ได้ทำคลิปรีวิวระยะทางสูงสุดที่สเก็ตบอร์ดตัวนี้ไปมานะครับว่าไปได้ไกลแค่ไหนนะครับทำไว้เมื่อประมาณไม่นานมานี้นะครับก็สามารถไปดูตัวเต็มกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากดูแบบสั้นๆนะครับสรุปในคลิปนี้ก็คือว่า ผมนะครับ ใช้บอร์ดตัวนี้นะครับแบตเตอรี่เต็มนะครับไปได้ไกลสูงสุดนะครับที่ สามสิบสอง กิโลเมตรนะครับซึ่งถ้าเกิดตามสเปคในเว็บไซต์ที่เขาเขียนไว้นะครับบอร์ดตัวนี้สามารถเดินทางได้ไกลประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ไมล์คือถ้าเทียบเป็นกิโลก็ประมาณที่ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบแปด กิโลเมตรใช่ไหมครับก็ผมนะครับได้ลอง test แล้วไปได้ไกลถึง สามสิบสอง กิโลเมตรเพราะฉะนั้นก็ตรงตามที่สเปคเขาว่าไว้เลยนะครับตรงเป๊ะๆพอดีเลยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า สามสิบสอง กิโลเมตรที่ผมไปเนี่ยผมใช้ทั้งหมด ขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลาเปิดไฟบอร์ดตลอดเวลานะครับแล้วก็ทำความเร็วสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรตลอดนะครับก็ไปได้ขนาดนี้ถ้าเกิดใครใช้ขับเคลื่อนแค่สองล้อนะครับหรือว่าไม่ได้ไปเร็วมากแล้วก็ไม่ได้เปิดไฟบอร์ดด้วยนะครับผมรับรองว่าไปได้ไกลกว่านี้แล้วก็ตรงตามสเปคที่เขาเคลมไว้แน่นอนนะครับ ส่วน top speed นะครับจริงๆต้องบอกเลยว่าผมยังไม่ได้มีโอกาสที่จะไป test แบบอัดสุดๆจริงๆเลยนะครับแต่จากที่ได้ลองทำดูนะครับตอนที่ไป test ระยะทางนะครับผมก็ได้ลองอัดดูนะครับคือผมอัดได้ประมาณ สี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าบอร์ดนะครับเริ่มมีอาการส่ายแล้วนะครับก็ทำให้ไม่กล้ากดต่อแต่ผมมั่นใจเลยว่ามันกดต่อได้อีกนะครับแต่ด้วยความที่ บอร์ดมันเริ่มส่ายแล้วเนาะผมก็ไม่กล้ากดต่อไปนะครับเพราะกดออกไปอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับก็ถือว่าพอที่ สี่สิบเอ็ด ดีกว่านะครับแต่ผมมั่นใจว่า ถ้าเกิดเราใจถึงหน่อยนะ <laughs> หรือว่าเปลี่ยนสปริงให้มันแข็งขึ้นนะครับผมมั่นใจนะครับว่าบอร์ดตัวนี้สามารถทำความเร็วได้ตรงตามสเปคที่เขาเขียนไว้ในเว็บไซต์แน่นอนครับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมได้ทำการ test มาคือการขึ้นทางชันนะครับในในสเปคเนี่ยเขาเขียนไว้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด น่าจะประมาณนั้นนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับสามารถขึ้นทางชันได้ประมาณนั้นคือถ้าเทียบกันแล้วก็ก็ขึ้นได้เยอะมากๆเลยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ากี่องศา ผมก็ได้ไปทำการขึ้นทางชันแล้วแต่ผมหาสถานที่ที่มันจะชันมากๆไม่ค่อยได้นะครับก็ได้ไปเลาะหาดูก็จะมีทั้งทางแบบชันชันประมาณนึงชันมากนะครับผมได้ไปเลาะหาสถานที่ดูนะครับแต่ก็ไม่เจอทางชันที่แบบมันชันแล้วมันไกลมากๆก็เจอจะมีแบบ ชันนิดๆนะครับไม่ใช่ทางสั้นๆนะครับแต่จากที่ไปลองมาต้องบอกเลยว่าหรือว่ามันมันมันขึ้นทางชันได้ดีจริงๆนะครับอย่างตรงเนี้ยผมไป test มานะครับก็จะมีทั้งทางชันที่เป็นหญ้านะครับก็จะมีความลื่นหน่อยก็ขึ้นได้นะครับระดับหนึ่งนะครับแต่ก็อาจจะได้ไม่สุดเพราะว่าพอขึ้นไปประมาณนึงนะครับบอร์ดมีอาการล้อฟรีไม่ได้หมายความว่าบอร์ดมันไม่มันมันไม่มีแรงขึ้นนะครับคือมันมีแรงขึ้นแต่ว่าด้วยความที่พื้นมันลื่นนะครับมันก็ทำให้ล้อฟรีแล้วขึ้นไปไม่ได้นะครับ ส่วนนะครับอีกที่หนึ่งก็เป็นทางชันเหมือนกันนะครับแต่มันสั้นๆมากๆก็เป็นทางหินปกตินะครับก็ขึ้นได้สบายมาก แล้วก็พอไปใช้งานจริงก็เจอสะพานที่ชันนะครับก็จะเห็นว่าในคลิปตอนผมไป test ระยะทางก็จะมีช่วงหนึ่งนะครับที่ผมขึ้นสะพานที่ดูในกล้องอาจจะไม่ค่อยชันมากๆแต่ถ้าเกิดเราเราจะเห็นเลยนะครับว่าคนในคลิปเนี่ยขณะพี่มอไซค์นะครับก็ยังต้องเข็นมอไซค์ขึ้นสะพานเลยเพราะว่ามันเป็นทางชันมากแต่บอร์ดเราแต่ Ecomobl เอ็ม ยี่สิบสี่ เนี่ยขึ้นได้แบบสบายมากผมก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วนะครับ limit ของการขึ้นทางชันเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังไม่เจอสถานที่ที่ต้องไป test แบบจริงๆจังๆเลยนะครับไว้ผมเจอเมื่อไหร่นะครับผมไป test ให้ดูแน่นอนนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการไป test นะครับซึ่งรวมๆแล้วนะครับต้องบอกต้องบอกว่าสเปคต่างๆที่ทางเว็บไซต์เขาเคลมไว้นะทำได้จริงนะครับก็ตรงตามสเปคที่เขาเคลมไว้เลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นส่วนใน part ของสิ่งที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบในบอร์ดตัวนี้นะครับก็ขอเริ่มนะครับสิ่งที่ไม่ชอบก่อนเลยนะครับสิ่งที่ไม่ชอบอย่างแรกนะครับอันนี้รู้ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับแล้วก็รู้ก่อนที่จะซื้ออีกนะครับเพราะว่าไปดูรีวิวฝรั่งเข้ามาแล้วก็คือ นั่นก็คือที่จับบอร์ดนะครับ เพราะว่าบอร์ดนี้ไม่ได้มีที่จับมาให้เรานะครับ ซึ่งจะมีก็คือเป็นตรงบริเวณนี้นะครับ จะเป็นเหล็กเหลี่ยมๆตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหลี่ยมที่เหลี่ยมจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นเหล็กด้วยนะครับ แล้วก็บอร์ดมีขนาดที่น้ำหนักเยอะนะครับ บวกกับมันใหญ่ด้วยเวลาเรายกเคลื่อนที่นะครับ เราต้องจับตรงเหล็กนี้ทั้งสองฝั่งเลยใช่ไหมฮะ ทั้งหน้าทั้งหลังแล้วด้วยความที่เป็นเหลี่ยมที่แหลมเหมือนกันนะครับทำให้เราเจ็บมือ เจ็บมือมากๆนะครับตอนแรกก็ทนได้อยู่สองวันเท่านั้นแหละครับหลังจากนั้นผมไม่ทนแล้วผมก็เลยไปตอนแรกผมก็สงสัยว่าทำไมฝรั่งเขาชอบ ทำที่จับกันอย่างตรงนี้นะครับเขาชอบทำกันมากๆเลยผมก็โอเคผมรู้แล้วผมก็เลยไปทำบ้างนะครับหลังจากทำก็ปัญหาการเจ็บมือก็หายไปนะครับก็แก้ไขง่ายๆนะครับส่วนสิ่งที่ไม่ชอบต่อมานะครับนั่นก็คือไฟของบอร์ดนั่นเองนะครับบอร์ดตัวนี้จะมีไฟหน้าไฟหลังแล้วก็ไฟ ข้างบอร์ดนะครับสิ่งที่ผมไม่ชอบเนี่ยก็คือไฟข้างบอร์ดแล้วก็ไฟท้ายนั่นเองคือไฟท้ายเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีตลอดเวลานะครับสีมันจะเยอะมากๆเลยนะครับส่วนไฟข้างบอร์ดเนี่ยจะเป็นไฟสีฟ้าที่สว่างโคตรๆเลยนะครับแล้วผมรู้สึกว่า มันดูสีสันเกินไปนะผมก็เลยไม่ชอบไฟข้างมากนะครับแต่ว่าวิธีแก้ปัญหาของผมก็คือผมเอาซิลิโคนดำนะครับ แปะไว้เลยนะครับก็คือแบบตอนนี้ก็คือตอนนี้นะครับไฟข้างบอร์ดผมเนี่ยไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าซิลิโคนดำเนี่ยแปะทับไปเลยส่วนไฟท้ายนะครับผมหาวิธีไม่ได้ว่าจะทำไงให้มันเป็นแค่สีเดียวนะครับแต่นี่คือมันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวสีแดงสีม่วงอะไรวนไปเรื่อยๆนะครับก็น่ารำคาญอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็หาวิธีแก้ไขไม่ได้ก็เลยปล่อยไปตามเลยนะครับและอีกหนึ่งปัญหานะครับซึ่งเป็นสิ่งที่คาดว่าน่าจะต้องเจอทุกคนนะครับนั่นคือปัญหาน็อตคลายนะครับจริงๆก็อันนี้ผมรู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมดูรีวิวฝรั่งมาหลายคนนะครับว่าเขาเจอปัญหานี้กันส่วนใหญ่คือน็อตคลายนะครับก็คือเล่นวันแรกก็เจอเลยนะครับน็อตมันจะคลายบริเวณนี้นะครับก็วิธีแก้ไขผมก็ง่ายๆเลยนะครับซื้อ Loctite นะครับมาทานะครับแล้วก็ขันน็อตเข้าไป ก็ทุกวันนี้แม้ว่าไปลุยมาหนักแค่ไหนไม่เคยเจอปัญหาน็อตคลายเลยก็ ก็แก้ไขง่ายอีกแล้วนะครับก็จริงๆคือใครซื้อ เอ็ม ยี่สิบ เนี่ย ก็แนะนำให้ไปซื้อมาเลยครับ Loctite นะครับสีแดงสองสี่สามนะ ประมาณนั้นนะครับผมไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไรแต่คิดคิดว่าเป็น Loctite สองสี่สามสีฟ้าครับผมใช่ใช่ครับ ก็ไปซื้อเตรียมไว้เลยนะครับสำหรับใครที่จะซื้อบอร์ดตัวนี้เนาะจริงๆก็จริงๆไม่ใช่แค่ตัวนี้นะครับบอร์ดออฟโรดที่มีการสั่นสะเทือนเยอะๆนะครับก็แนะนำให้ใช้ Loctite กันไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ปัญหาต่อมานะครับอันนี้ก็เจอตั้งแต่ช่วงแรกๆเหมือนกันนะครับคือกล่องควบคุมนะครับใต้บอร์ดนะครับก็จะมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็ เป็นทรงสี่เหลี่ยมเป๊ะๆเลยนะครับเป็นเหล็กสี่เหลี่ยมนะครับก็ จริงๆบอร์ดก็มีขนาดที่ความสูงที่สูงออกจากพื้นพอสมควรแล้วนะครับแต่เนื่องจากว่ากล่องควบคุมเนี่ยเขามีขนาดใหญ่แล้วก็เป็นทรงเหลี่ยมไม่มีการโค้งรับอะไรยังไงเลยนะครับก็เวลาเราเล่นนะครับเราขึ้นลูกระนาดหรือว่าขึ้นหินอะไรเงี้ยก็จะมีอากาศการขูดกับหินทำให้กล่องเป็นรอยนะครับแต่ก็คือก็แค่เป็นรอยนะครับเพราะว่ากล่องเป็นเหล็กที่ทนมากๆนะครับก็คือขูดหินยังไงมาก็เป็นแค่รอยนะครับไม่ได้มีผลกับอะไรข้างในเลยก็ทีนี้เขาออกแบบมาให้มันทรงมันดีๆหน่อยก็อาจจะช่วยลดแรงกระแทกได้นะครับแต่นี่เป็นเหล็กเหลี่ยมๆเลยนะครับก็ ก็ก็ก็ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมันมากนะครับและสิ่งสุดท้ายนะครับที่ผมไม่ชอบนะครับนั่นก็คือเสียงนั่นเองนะครับด้วยความที่แบบเป็นแบบ planetary gear นะเสียงก็จะมีความเงียบๆนะครับไม่ดุดันไม่ดังเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับ belt drive นะครับ belt drive จะมีความดุดันและเสียงจะดังกว่านี้นะครับทำให้ดูดุๆหน่อยนะครับแต่ตัวนี้เสียงมันจะเบานะครับใครที่ชอบเสียงเบาก็อาจจะชอบนะครับแต่ใครที่ชอบแบบเสียงลั่นๆดุๆก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับก็เป็นปัญหาความความรู้สึกมากกว่าไม่ได้มีมีปัญหาการใช้งานนะครับผมโอเคครับมาถึงสิ่งที่ผมชอบกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะคือ deck นะครับที่ได้บอกไปก็คือแผ่นกระดานตรงนี้นะครับจริงๆได้บอกไปแล้วนะครับว่าผมชอบนะครับการการที่เขาออกแบบมาให้มีการโค้งรับเท้าทำให้การควบคุมบอร์ดเนี่ยมันง่ายขึ้นมากๆเลยครับผมสิ่งต่อมาที่ผมชอบอีกนะครับนั่นก็คือความยืดหยุ่นแล้วก็การปรับแต่งตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะครับเช่นโช้คนะครับที่เราสามารถปรับหมุนได้นะครับแล้วก็สปริงที่เราสามารถเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมของแต่ละคนเลยนะครับอยากได้แบบไหนปรับได้เลยนะครับตรงสองจุดนี้นะครับและอย่างโช้คทำงานได้ดีมากๆเลยนะครับคือเวลาเราเล่นมันจะมีการกระเทือนนะครับโช้คเนี่ยมันช่วยซับแรงกระเทือนทำให้แบบบอร์ดไม่ ไม่ไม่ เขาเรียกว่าไม่แข็งจนเกินไปนะครับก็ทำงานได้ดีมากๆเลยนะครับสิ่งต่อมาที่ชอบก็คือไฟหน้าของบอร์ดตัวนี้นะครับสว่างโคตรๆเลยนะครับสว่างเกินจะเป็นสเก็ตบอร์ดแล้วนะครับสว่างจนทางมืดๆเนี่ยก็คือเปิดปุ๊บสว่างขึ้นมาทันทีเลยนะครับก็คือแบบโอเคพอเลยนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อไฟแยกเพิ่มเลยนะครับตัวนี้ไฟหน้าเขาแจ่มมากๆครับผมและสิ่งที่ชอบต้องพูดถึงไม่ได้เลยนะคืออัตราการเร่งแล้วก็การเบรกของบอร์ดตัวนี้เนี่ยคือทำงานได้ดีมากๆก็ได้พูดไปแล้วนะครับเรื่องโดยเฉพาะเรื่องเบรกนะครับเวลาเราเบรกนะครับมันจะมีการหน่วงให้เรานะครับทำให้บอร์ดไม่กระชากนะครับส่วนอัตราการเร่งเนี่ยเร่งปุ๊บขึ้นปุ๊บเลยนะครับก็คือแบบดีมากๆเลยไม่ได้มีแบบ เฮ้ยพูดยังไงคือกดปุ๊บมาปั๊บแล้วก็เบรกก็ทำงานได้ดีก็คือแบบลงตัวแล้วก็ชอบมากๆครับ รวมๆก็ประมาณนี้เลยครับการรีวิวและความรู้สึกของผมนะครับในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับต้องบอกเลยว่าบอร์ดตัวนี้นะครับเป็นสเก็ตบอร์ดไฟฟ้านะครับออฟโรดที่คุ้มค่ากับราคามากๆโคตรๆคุ้มเกินราคานะครับส่วนถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับบอร์ดตัวนี้เหมาะกับใครนะครับต้องบอกเลยว่าบอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดออฟโรดนะครับแน่นอนว่าเหมาะกับสายลุยมากๆแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดใครนะครับที่จะซื้อบอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดตัวแรกแล้วก็จะใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับถามว่าได้ไหมได้นะครับเพราะว่าบอร์ดตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันหรือว่าถนนทั่วไปในเมืองอะไรเงี้ยได้ง่ายมากเลยนะครับแต่ก็จะมีข้อเสียที่ว่าหนึ่งเลยนะครับก็คือเรื่องของขนาดแล้วก็น้ำหนักนะครับบอร์ดตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็น้ำหนักที่เยอะมากๆนะครับทำให้การเคลื่อนย้ายนะครับบ่อยๆเนี่ยอาจจะไม่สะดวกนะครับอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดเราไปเรียนนะใช้ไปเรียนนะครับเราต้องเปลี่ยนตึกในการเรียนบ่อยๆนะครับต้องยกขึ้นยกลงบ่อยๆนะครับอาจจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็หนักมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดใครรับไหวนะครับบอกเลยว่าบอร์ดนี้คุ้มฮะเพราะว่าไม่ว่าเราจะเจอถนนดีหรือไม่แย่ไงคือบอร์ดนี้ไปได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการแต่ละคนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นสายลุยอยากได้บอร์ดตัวนี้เอาไปลุยนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าเกินราคามากๆเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมีการ test อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับบอร์ดตัวนี้มา หรือว่าใครอยากรู้อะไรนะครับ เกี่ยวกับบอร์ดตัวนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ ก็ไว้ผมจะทำคลิปรีวิวต่างๆ มาเพิ่มเติมให้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับอันนี้เป็นช่องใหม่ๆเลยนะครับ ก็กะว่าจะทำรีวิวเกี่ยวกับการเล่นสเก็ตบอร์ดไฟฟ้านะครับ หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆนะครับในอนาคตได้นะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจนะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับ อย่าลืมเลยนะครับ ถือว่าขอร้องนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe หรือว่าแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับ ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ